สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องสถานการณ์ที่ค่อนข้างตึงเครียดนะครับบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา คือเรามีข้อมูลจากรายงานข่าวของ BBC News ที่เขาลงพื้นที่ไปจริง ๆ เลยนะ ในช่วงที่มีการปะทะกันหนักๆ มีเสียงปืนใหญ่ดังตลอดเวลา แล้วก็มีความกังวลกันว่าเอ๊ะมันจะบานปลายไปกว่านี้หรือเปล่า
ค่ะ เป็นสถานการณ์ที่น่าจับตามากในช่วงนั้นนะคะ
ครับรายงานชิ้นนี้ที่เราดูกันเนี่ยมันให้ภาพความขัดแย้งที่มันมีมานานแล้วล่ะ แต่มันรุนแรงขึ้น มีการอพยพคนเยอะมาก มีประกาศกฎอัยการศึกด้วยในบางพื้นที่ชายแดนฝั่งไทย เป้าหมายวันนี้ของเราก็คือมาทำความเข้าใจกันครับว่าตอนนั้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ผลกระทบเป็นยังไงแล้วแต่ละฝ่ายเขามีท่าทีต่อเรื่องนี้ยังไง โดยเราจะอิงจากข้อมูลที่ BBC เขาให้มาในรายงานชิ้นนี้เท่านั้นนะครับ เอาล่ะ มาเริ่มแกะรอยเรื่องนี้กันครับ
ค่ะ
ในรายงานนี่เขาบรรยายให้เห็นภาพเลยนะครับว่าเสียงปืนใหญ่นี่มันดังไม่หยุดจริง ๆ คือขับรถไปเป็นชั่วโมงเนี่ยแทบไม่เจอคนเลย
อื้อหือ
หมู่บ้านตามแนวชายแดนหลายร้อยกิโลเมตรเนี่ยมันร้างไปเยอะมาก แต่ก็ยังมีนะ ชาวบ้านบางส่วนที่เขาตัดสินใจอยู่เฝ้าบ้านเฝ้าทรัพย์สิน
ค่ะ ก็คงเป็นห่วงสมบัตินะคะ
ใช่ครับ แล้วก็ต้องขุดหลุมหลบภัยกันเองด้วยนะ เพื่อป้องกันจรวดจากฝั่งกัมพูชา
อ๋อ ค่ะ
เสียงปะทะด้วยปืนใหญ่เนี่ยตอบโต้กันไปมา คือมีเกือบตลอดเวลาเลยครับช่วงนั้น
ค่ะ ฟังดูน่ากลัวมากเลยนะคะ
มีภาพหนึ่งที่ผมว่ามันสะเทือนใจมาก คือประชาชนฝั่งไทยกว่า130,000คนเลยนะครับ ต้องทิ้งบ้าน
โห เยอะมากนะคะ
ครับ ไปอยู่ศูนย์พักพิงชั่วคราว อย่างที่เขายกตัวอย่างคือที่สนามกีฬาในจังหวัดสุรินทร์เนี่ย คนเยอะมาก ได้แค่เสื่อผืนหมอนใบเอง แต่ก็ทางการไทยก็พยายามดูแลนะ เรื่องอาหาร เรื่องน้ำดื่ม
อืม
หรือแม้แต่มีพื้นที่ให้สัตว์เลี้ยงที่อพยพมาด้วย กัน อันนี้ก็เป็นรายละเอียดเล็กๆ น้อย
ค่ะ ก็ยังดีที่มีการดูแลส่วนนี้
ๆครับ แล้วก็มีเสียงจากผู้ประสบภัยคนหนึ่ง ชื่อคุณจอย เขาเล่าว่าตกใจมากเลย เสียงระเบิดดัง ต้องรีบคว้าของสำคัญสำคัญ แล้วก็ต้องรอนานมากกว่าจะมีรถมารับหนีออกไปได้ คือมันเป็นภาพที่สะท้อนผลกระทบต่อคนธรรมดาจริง ๆ ครับ
ใช่ค่ะ แล้วท่ามกลางความรุนแรงแบบนี้เนี่ย สิ่งที่น่าสนใจที่รายงานเขาชี้ให้เห็นก็คือ มันมีความเคลื่อนไหวทางการทูตเหมือนกัน ฝั่งกัมพูชาเนี่ยเขาเริ่มเคลื่อนไหวก่อนเลยเรียกร้องผ่านเวทีสหประชาชาติเลยนะคะว่าให้หยุดยิงทันที
อ๋อ ครับ
แต่ว่าจุดที่น่าสนใจคือท่าทีของไทยตอนนั้นตามที่ BBC รายงานเนี่ยคือยังไม่ได้ตอบรับหรือปฏิเสธแบบชัดเจน
อืม
ทางกองทัพรัฐบาลไทยดูเหมือนจะมองว่าปฏิบัติการทางทหารเนี่ยมันยังต้องทำต่อไปก่อนให้มันบรรลุเป้าหมายอะไรบางอย่าง
ครับ
ตรงนี้มันมีรายละเอียดที่น่าสนใจนะคะ ผู้สื่อข่าวเขาเล่าว่าจากที่วันก่อนเนี่ยได้ยินเสียงปืนใหญ่จากฝั่งไทย ยิงเข้าไปในกัมพูชา ซึ่งก็อยู่ห่างไปประมาณ 5-6 ไมล์ดังมากดังทั้งวันเลย
ครับ
แต่วันต่อมาเสียงนั้นกลับเงียบไปเลย ความเงียบตรงนั้น รายงานชิ้นนี้ก็ทำให้เราพอจะคาดการณ์ได้นะคะว่า อาจจะเป็นไปได้ว่าฝ่ายไทยเขาประเมินว่าบรรลุวัตถุประสงค์เฉพาะหน้าบางอย่างแล้วหรือเปล่า
ครับ วัตถุประสงค์อะไรบ้างครับ พอมีรายละเอียดไหมครับ
วัตถุประสงค์ที่ไทยเคยระบุไว้นะคะ ก็อย่างเช่น การทำลายฐานยิงจรวดของกัมพูชาที่ยิงมา ทำให้พลเมืองไทยบาดเจ็บล้มตาย หรือว่าผลักดันฐานพวกนั้นให้ออกไปไกลขึ้น
อ๋อครับ
รวมถึงการเข้าควบคุมพื้นที่พิพาทแถวแถววัดบางแห่ง แล้วก็ผลักดันทหารกัมพูชาให้ถอยกลับไป
อืม
นอกจากนั้นรายงานยังพูดถึงการปะทะในจุดอื่นด้วยนะคะ ทางตอนใต้ของชายแดนที่มีกองทัพเรือไทยเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย
ครับผม แล้วเรื่องความพยายามไกล่เกลี่ยจากประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนล่ะครับ มีความเคลื่อนไหวอะไรบ้างตามรายงานนี้
ก็มีความพยายามเข้ามาช่วยนะคะ อย่างท่านนายกมาเลเซียเสนอตัวเป็นคนกลางเลยแต่ท่าทีของไทยตอนนั้นก็คือขอบคุณ
ครับ
แต่ว่ายังไม่ต้องการให้บุคคลที่ 3 เข้ามาแทรกแซงในตอนนั้น
อืม ก็คือยังอยากจะจัดการกันเองก่อน
ถ้ามองในภาพรวมของอาเซียนเนี่ยนี่เป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างกระอักกระอ่วนนะคะ เพราะว่าปกติภูมิภาคนี้จะเน้นเรื่องความสงบ พยายามเลี่ยงความขัดแย้งกันเองในหมู่สมาชิก
ใช่ครับ
แรงกดดันจากประเทศเพื่อนบ้าน ก็น่าจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่อาจจะมีบทบาทต่อไป แม้ว่าจะยังไม่เห็นผลทันทีในตอนนั้นก็ตาม
แต่บรรยากาศฝั่งไทยนี่ตามที่รายงานเขาสะท้อนมา ก็ยังดูเหมือนว่าเต็มไปด้วยความไม่พอใจมากๆนะครับ โดยเฉพาะเหตุการณ์ที่จรวดจากกัมพูชา มันข้ามมาตกใส่ตลาดแล้วก็โรงพยาบาล
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ฝ่ายไทยมองว่าเป็นการยกระดับความรุนแรงที่รับไม่ได้เลย
แน่นอนค่ะ นั่นคือมุมมองที่รายงานเขาจับความรู้สึกฝั่งไทยได้นะคะ ขณะเดียวกันรายงานก็บันทึกไว้ด้วยว่าฝั่งกัมพูชาเองก็แจ้งความเสียหายเหมือนกัน ทั้งจากปืนใหญ่แล้วก็การโจมตีทางอากาศจากฝั่งไทย มีผู้บาดเจ็บ มีอาคารสถานที่ถูกทำลาย ก็คือแสดงให้เห็นว่าผลกระทบมันเกิดกับทั้งสองฝ่ายเลยค่ะ หนักหน่วงทีเดียว
ครับพอเราเห็นภาพรวมทั้งเรื่องการทหาร การทูต และก็ผลกระทบต่อประชาชนแบบนี้แล้ว สรุปแล้วสถานการณ์ณจุดนั้นเนี่ยตามรายงานของ BBC มันเป็นยังไงกันแน่ครับ ดูเหมือนจะตึงเครียดสุดๆเลย ฝ่ายหนึ่งคือกัมพูชาก็เรียกร้องให้หยุดยิงทันทีผ่านเวทีโลกเลย
ค่ะ
แต่อีกฝ่ายคือไทยก็ยังมองว่าปฏิบัติการทางทหารมันยังไม่จบนะ ยังมีเป้าหมายที่ต้องทำให้เสร็จ แล้วก็ต้องการตอบโต้กับสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้าด้วย
ใช่ค่ะ และจุดนี้เองที่รายงานทำให้เราเกิดคำถามสำคัญทิ้งท้ายไว้นะคะ คือแม้ว่าจะมีเสียงเรียกร้องให้หยุดยิง มีความพยายามทางการทูตในภูมิภาคเข้ามา แต่พอเราพิจารณาจากเป้าหมายทางทหารที่ไทยยังยืนหยัดอยู่ แล้วก็ความรู้สึกไม่พอใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ประกอบกับที่รายงานเขาบอกว่า นี่คือข้อพิพาทชายแดนที่ดำเนินมายาวนาน แล้วก็มีพื้นที่พิพาทหลายจุด มันก็ชวนให้คิดต่อนะคะว่าอะไรคือรากฐานของปัญหาที่มันลึกไปกว่านั้น หรือว่าบริบททางประวัติศาสตร์ซึ่งรายงานชิ้นนี้เขาไม่ได้ลงรายละเอียดไว้นะคะ ที่อาจจะเป็นกุญแจสำคัญจริง ๆ สู่ทางออกที่มันยั่งยืนกว่าแค่การหยุดยิงชั่วคราว
อืม เป็นประเด็นที่น่าคิดต่อจริง ๆ ครับ
ค่ะ นี่คือสิ่งที่น่าจะต้องไปสำรวจข้อมูลเพิ่มเติมกันต่อไปค่ะ